ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็มีท่านหนึ่งทักมานะครับ ชื่อว่าคุณอาร์ตนะครับนะ ก็ทักมาว่าช่อง YouTube โดนแฮ็กนะครับ คนติดตาม 20,000 กว่าคนนะครับ ก็โดนไปตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับไม่สามารถที่จะค้นหาช่องเจอแล้วนะครับนะ ช่องนี้โดนปิดไปแล้วนะครับ ลองกดไปที่ลิงก์นะครับ ก็ไม่สามารถเข้าไปดูคลิปได้แล้วนะครับ เนื่องจากช่องโดนลบไปแล้วนะครับนะ นี่คือลิงก์ช่องนะครับนะ ระบบนะครับได้นำช่องของคุณออกแล้วเนื่องจากละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าคนที่แฮ็กนะครับ แฮ็กช่อง YouTube เราไปแล้วนะครับ แล้วก็ลงคลิปวิดีโอนะครับทำให้ช่องเราโดนปิดไปนะครับ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ เกมต่างเกี่ยวกับ การพนันต่างๆนะครับทำให้ช่องเรานั้นโดนปิดไปนะครับนะ จากที่ดูนะครับนะ คนแฮกก็ได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน อีเมลไปนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนอีเมล 2 ชั้นนะครับนะ แล้วก็ได้มีการปลด เบอร์โทรศัพท์นะครับในการกู้คืนออกนะครับ มีการเปลี่ยนรหัสผ่านช่อง YouTube เราไปนะครับนะ ไม่สามารถเข้าไปใช้งานช่องได้นะครับ จากที่สอบถามดูนะครับ ก็โดนแฮ็ก หลายอย่างเหมือนกันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็โดนแฮ็กนะครับ เพจก็โดนแฮ็กนะครับ แล้วก็ Facebook ก็โดนแฮ็กนะครับ อีเมลในการเข้าช่อง YouTube ก็โดนแฮ็กไปด้วยนะครับนะ โดนแฮ็กทั้งหมดเลยนะครับ เคสนี้นะครับ ก็ถือว่ากู้ยากนะครับ เคสนี้เพราะว่า จากที่ดูนะครับโดนแฮ็กไปแล้ว แล้วก็มีการปิด ช่อง YouTube ไปแล้วนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับนะ ทีนี้จากสอบถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงช่องโดนแฮ็กนะครับ เกิดจากนะครับ น่าจะ ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ จากที่สอบถามนะครับ เขาต้องการจะแคก Windows หรือต้องการแคก Microsoft Office นะครับนะ พอไปดาวน์โหลดแคกจากอินเทอร์เน็ตนะครับ พอเพียงแค่เราไปกดลิงก์ปั๊บในการดาวน์โหลดนี้นะครับ มันสามารถที่จะแฮ็กช่อง YouTube เราได้เลยนะครับนะ อันนี้ให้พึงระวังนะครับ ผมเคยบอกไปหลายครั้งว่า ของดีไม่มีในโลกนะครับนะ ของดีนะครับ ถ้าเขาไปฝากไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีครับ เพราะพวกนี้มันต้องซื้อขายอย่างเดียวนะครับ รหัสต่างๆ รหัสOffice หรือว่ารหัสแคก Windows นี้นะครับ หรือว่ารหัสที่เป็น Adobe นะครับนะ ต้องซื้อขายอย่างเดียวนะครับ ไม่มีที่จะปักฟรีไว้ในนะครับในเว็บไซต์นะครับนะ ถ้าไปปักไว้นั้นนะครับ ให้ท่านนะครับ เอะใจเลยว่านี่คือแฮกเกอร์แน่นอน นะครับนะ ก็หลายคนนะครับที่ โดนแฮกช่อง YouTube ไป นะครับ ก็ไปดาวน์โหลด ลิงก์วิดีโอต่างๆนะครับ ลิงก์ต่างๆนะครับ ในการที่จะเข้าไปแคกโปรแกรมนะครับ อีกไม่นานช่องก็จะโดนแฮ็กไปนะครับนะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ช่องโดนแฮ็กนะครับนะ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ เคสนี้ปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปนะครับนะ ก็ 2 วันนะครับ ถึงติดต่อมานะครับนะ ตอนนี้ช่องโดนปิดไปแล้วนะครับ ถ้าโดนปิดไปจะทำให้เรากู้ยากมากขึ้นนะครับ ถ้าโดนแฮ็กจากต่างประเทศนะครับ ก็จะทำให้ช่องเรากู้ยากมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ช่องโดนแฮ็ก โดนแฮ็กไปแล้วช่องโดนปิดไปนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานช่องได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ